VALORANT สุดยอดเกมยิงปืนที่ได้รับความนิยมทั่วโลก ซึ่งมีการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่อลังการมากมาย และมีเงินรางวัลสูงสุดถึง เก้าสิบห้า ล้านบาท อยากรู้กันไหมคะว่านี่คือเกมอะไรกันแน่ทำไมเงินรางวัลมันสูงจังเลย วันนี้นะคะ Data วาลินจะพาทุกคนมารู้จักเกมที่ชื่อว่า VALORANT ค่ะ VALORANT เป็นเกมแนว First Person Shooting เป็นเกมยิงปืนที่ได้รับการสร้างสรรค์จากค่าย Riot Gaming ค่ะ ตัวเกมได้รับแรงบันดาลใจมาจากรุ่นพี่วัยเก่าอย่าง Counter Strike ค่ะ และจุดมุ่งหมายของเกมก็ง่ายนิดเดียวนั่นคือการเอาชนะฝั่งตรงข้ามนะคะ นั่นคือการโจมตีทำลายฝั่งตรงข้ามให้ย่อยยับค่ะ การถล่มทีมตรงข้ามให้ราบหรือวางระเบิดให้สำเร็จดังตู้มส่วนทีมป้องกันก็ต้องขัดขวางการบุกโจมตีที่เข้ามาวางระเบิดในจุดป้องกันของตัวเองนั่นเอง ตัวเกมต้องใช้การทำงานเป็นทีมเพื่อวางแผนกลยุทธ์ในการเอาชนะทีมตรงข้าม การสื่อสารระหว่างคนในทีมจะเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องมีด้วยนะคะ ไม่เช่นนั้นการทำงานเป็นทีมคงไม่ work เอาละค่ะ ฟังมาถึงขนาดนี้แล้วเราจะมาขอเข้าถึงข้อมูลลึกขึ้นอีกหน่อยเพื่อความเข้าใจของตัวเกมที่มากขึ้นนะคะ ในหนึ่งเกมจะประกอบไปด้วยผู้เล่นจำนวนทั้งหมด สิบ คน และแบ่งออกเป็นทีมละ ห้า คน ที่มีตำแหน่งและวิธีการเล่นที่แตกต่างกันตามแต่ละตัวละครที่เลือกค่ะ ประกอบไปด้วย Duelist ผู้ที่จะนำทีมบุกโจมตีทลายแนวป้องกันศัตรูหรือเป็นตัวเปิดนั่นเอง Initiator ผู้ที่คอยหาตำแหน่งศัตรูเพื่อนำมาสื่อสารกับเพื่อนในทีมทำให้ทีมบุกโจมตีได้ง่ายมากขึ้น Controller ผู้จะปิดมุมอันตรายเวลาทีมต้องเข้าไปเคลียร์พื้นที่ Sentinel ผู้ที่คอยป้องกันและ support ทีม แต่ยังมีหน้าที่ระวังหลังให้กับเพื่อนร่วมทีมอีกด้วย ทั้งสองทีมจะสลับการโจมตีและป้องกัน ทีมไหนชนะ สิบสาม ครั้งก่อนก็เป็นผู้ชนะไปค่ะ จริงๆ ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่า Data วาลินขอให้ทุกคนลองไปเล่นกันดีกว่าค่ะ ซึ่งตัวเกมก็เปิดให้เล่นฟรีแล้ว ทุกคนจะได้รับรู้ถึงความสนุกของตัวเกมนี้มากยิ่งขึ้นนะคะ รู้ระบบเกมกันมาคร่าวๆแล้วว่าด้วยเหตุผลที่ว่าทำไม VALORANT ถึงได้เป็นเกมที่ครองใจเกมเมอร์กันนักหนา และยังมีการแข่งขันที่ใหญ่โตระดับโลกอีกด้วย นั่นก็เพราะว่าเกมนี้ถูกสร้างมาเพื่อการแข่งขันที่แท้จริง ในความที่เกมเมอร์มีจิตวิญญาณที่ต้องการเอาชนะ แสดงให้เห็นถึงทักษะที่โดดเด่นกว่าใครว่าเนี่ยแหละฉันยอดฝีมือจึงทำให้ผู้คนที่ต้องการพิสูจน์ตัวเองเข้ามาบนสมรภูมิที่เรียกว่า VALORANT นั่นเองค่ะ แต่ในบรรดาผู้เล่นทั่วโลกก็มีผู้เล่นที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เขามั่นใจมากกว่าใคร พวกเขาอยากเอาชนะมากกว่าใคร พวกเขายืนในจุดสูงสุดของคนทั่วโลก พวกเขาก็คือ pro player นั่นเอง หรือก็คือนักแข่ง การแข่งขันในเกมที่วัดว่าใครเก่งกว่าใครมันธรรมดาเกินไปสำหรับพวกเขา พวกเขาต้องการอะไรมากกว่านั้น ตื่นเต้นยิ่งกว่านั้นเร้าใจยิ่งกว่านั้นนั่นก็คือการแข่งขันค่ะ และสิ่งที่จำเป็นต้องมีก็คือสังเวียน ที่ดีพอที่จะทำให้พวกเขาได้ทุ่มเททุกอย่างที่มีใส่ให้สุดคว้าเกียรติยศและรางวัลกลับมาให้ได้ นั่นจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไม VALORANT จึงต้องมีการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ เพื่อที่จะตอบสนองและความต้องการปลุกกระแสจากยอดฝีมือทั่วโลกนั่นเองค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับเรื่องราวคร่าวๆของ VALORANT และการแข่งขันที่ยิ่งใหญ่ขนาดนี้สำหรับ Data วาลินขอจบข้อมูลคร่าวๆไว้เพียงแค่นี้ก่อนนะคะ ในครั้งหน้าจะพูดถึงเกมอะไรก็มาติดตามกันค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ